สวัสดีครับนี่ผมบาสช่อง Bastien Gamer เช่นเคยนะครับวันนี้เกม Roblox นะครับใน map Anime Adventure นะครับผมเพิ่งกลับมาเล่นนะมีแค่ห้าหมื่นดาวเดี๋ยวเราจะมาลองเสี่ยงกันแล้วก็ผมก็ลองสุ่มไปบ้างแล้วอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเสี่ยงกันสักเล็กสักน้อยนะครับ ก็ก็อยากได้เซนยูแต่ว่ามันจะได้มาอีกเรื่องนะ เอาฟิเลนเชนี่มาก็ได้นะครับผมไม่ติด มันจะยังไม่ได้ด้วยผมไม่รู้ว่าเว้นมันหมดวันไหนนะครับแต่ว่าไอ้คูณสองเว้นใกล้หมดแล้วนะผมนั่งฟาร์มหมูตาเหลือกเลยนะตอนนี้ ก็เพิ่งมาได้นิดเดียวเพิ่งว่างนะครับเพิ่งว่างฟาร์มแล้วมันลึกด้วยไงตัว mythic อะโอ้โหเกลือจัดอะเกลือจัดอะ ก็ไม่ได้หวังอะไรมากอะแต่อยากได้อะ ก็อยากได้เซนอยู่เหมือนกันนะแต่แบบดูทรงแล้วไม่น่าได้ว่ะ ถ้า mythic ได้ครีมอีกนะผม <laughs> ผมปวดหัวเลยนะ หมื่นเก้านะ mythic ยังไม่โผล่เลยนะ โผล่ยากด้วย mythic ไม่โผล่ให้ผมเลยนะมันจะเอาการันตีเลยปะเนี่ย มีฟองเท่าไหร่เนี่ย โอ้ mythic ยังไม่โผล่ผมว่าโดนการันตีแน่เลยเดี๋ยวดูกันดิมันจะการันตีหรือยัง จะการันตีแล้วนะครับ ผมโดนการันตีอ่ะทุกคน ผมโดนการันตีจริงๆนะ อืมโดนการันตีมาดูกันได้ตัวอะไรนะ ได้ครีม ครีมอีกแล้วโอ้ my god ฟรีเลนยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะ อืมหมดตูดนะฮะไม่ได้อะไรเลยนะ มันทำให้ผมรู้สึกว่าอีกชั่วโมงนี้ผมไม่อยากไปฟาร์มเลยว่ะโอเคมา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 เราสุ่มหาตัวเงินกันดีกว่านะครับ ขอสุ่มจากข้างหลังหน่อยดิขอสุ่มจากข้างหลังหน่อยไม่ค่อยได้สุ่มจากข้างหลังเลยนะ อือหือ ตกใจ ไอ้ ไอ้ชื่อดีไอ้ชื่อบูมาดีวายอะไรเนี่ย โอ้ย ตกใจเลยตกใจเลย รู้ไหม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  ไม่มีนะครับหมด สรุปเราได้อะไรได้บูมาดีวายนะ ไหนเนี่ย <laughs> บูมาดีวายว่ะ โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ยโกลเด้นก็ไม่ได้ เรามีเจ็ดลูกเราลองเสี่ยงดูอุ้ย ไอเฮียเพอร์ลีเอเดเดทิ้งไอ โอ้โห จบ จบแล้วฮะ จบแล้วครับคลิปนี้แม่งแย่มากคลิปนี้ มือไวไปนิดมือไวไปนิดโอเคจบจบแล้วไอ้เหี้ยโคตรสวยเลยสุด โอเคผมขอปิดคลิปไปรอบนี้ก่อนนะครับไปแล้วผมบายครับ